สวัสดีครับโอครับ
สวัสดีครับผมปอนครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งหนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับหนุ่มๆวง LAZ one นั่นเองเออเดี๋ยวก็ปล่อยเพลงใหม่มาแล้วกับเพลงที่มีชื่อว่าไม่ตอบเลยนะ
ครับผม ไม่ตอบเลยนะ
เออ What's the matter เออมันจะ
อืม
เออ
เกี่ยวกับอะไรจะเกี่ยวกับการแบบโทรศัพท์หรือหรือว่าแชทหรือเปล่า
อืมน่าจะเกี่ยวกับแชทเออ
อืม
เออน่าสนใจนะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มต้นดูกันดีกว่าในของ
ครับ
Reaction ของตัว Official MV กับเพลงไม่ตอบเลยนะจากหนุ่มๆวง LAZ1 นะครับผม One Music
โอ้โห
โว
ว้า
้
เอ้ยดันลิฟต์
อย่าปิดอย่าปิด
โอ้ย Inception ออฟโรดเป็น
แล้ว
เออ
Inception เหรอ
Reception
Reception สิไม่ใช่ Inception
Reception เฮ้ย น้องเลิฟ
น้องเลิ ฟ
โอ้ไดมอนด์สีผมนี่เท่จัง
ไม่ชอบ
อืม โอ้เขาไม่ไม่สนใจเลยเนาะ เหมือนนี้มามาทำอะไรกันอะมาซ่อมเหรอ
เหมือนพยายามจะเรียกร้องความสนใจปะ
อุ๊ย เออแต่เหมือนเขารู้กับ Reception ด้วยนี่โอ้
เออโอ้สกอร์เปียนขึ้นมาด้วย
เออแต่เหมือนฝั่งนี้เขาไม่สนใจ
คุยกับใครอยู่หรอ
เออ
<laughs> ออฟโรดน่ารัก
เจล
เออเจลนอนมอง โอ้ยน่าร
เอ้ยน่ารักัอ่ะเป็นต่อ
กกันต่อ
ตอบหน่อยดิเต้นให้ดูแล้วนะ
ไม่ตอบเลยนะ
โอ้ยชอบเพลงเนาะท่อนฮุกอ่ะ โอ้ไดมอนด์หล่อมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารัก
<laughs> น่ารัก เออเออเออ
ตาดึงตาดึงตาดึงตึง
ถึงตาดึงตึงอ๋อเสียงแบบเสียงแชทใช่ปะ
จะดึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตาดึงเออเออเออ ก็ยังไม่สนใจ
เออ
หล่อมั่ว
เออท่อนนี้เท่อะ
เออคนแรปกันนะ เออ ชอบจัง
ชอบ
คุยกับใครวะทำไมไม่ตอบแชทเรา
แอบสืบ
เออขอแอบดูหน่อย อ้าวล็อกรหัส
โอ้ไม่กดวะ
เหรอ
เออชอบท่อนเนี้ย
เอ้ย จำท่าได้อยู่
เอามาคืนครับ
เอามาคืนครับ เออเออ
อืมเพลงน่ารัก
เพลงน่ารักมากเลยอ่ะเพลงดีมาก โอ
ว้า
้
ว
Dance Break
มอง
<laughs> มองมอง โอ้เจอแล้วหล่อมาก
ไม่รักกันแล้วเหรอ
ไม่รักกันแล้วหรอ
ตอบเลยนะ ทำไม อ๋อ
อ๋อเขาดูนี่อยู่ซีรีส์อยู่
ดูซีรีส์
หนักขวาแช
ฉันนะ
เออ
ทหนัก
ขวา
ใช่หน้าขวา
ขวา
อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญ
พี่น่ารักอ่ะ
อย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า
โอ้ เสียงตาอู่
ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
อันนี้คือไม่สนใจจริงนะเนี่ยดูซีรีส์แบบเพลิน
โอ้โหลูกเอ้ย
เพลินเกิน
กำลังอินไง
เออกำลังอินอยู่
ตาดึงตาดึง
น่ารัก
ตาดึงตาดึงตาดึงตึง
เออ โอ้ย ตาอู่ว่ากี่นะ
ไปกินโทรศัพท์กันไหม
<laughs> เอ้ยน่ารัก
อ้าว
ตอบเลยนะ
จำได้เท่านี้
สนมาก
เออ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  <laughs> เช็ดกล้อง โอ
อืมเดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ
้
ไม่รักกันแล้วเหรอ
เออชอบท่อนนี้มากเลยไม่รักกันแล้วหรอ
เออ ชอบที่ก่อนเข้าคุกใช่ไหม
มัน
ใช่
ใช่มันแบบ
ไม่รักกันแล้ว
มัน
อ่อนๆ
หรอ
น่ารักมันแบบอ้อนอ่ะ
อ่อนๆเออ
เออขี้องขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีความขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ชอบท่าเต้นด้วยเนาะ
น่ารัก
เดี๋ยวฉันจำท่านี้ได้ ตอบเลยนะ
<laughs> โดนเลยเหรอ
อย่างเงี้ยแล้วมีท่อนตะดึงตะดึง
เออชอบท่า
ตะดึงตะดึง
ตะดึงตึง
ตะดึงตะดึงตะดึง
ตึง
<laughs> ก็แบบเป็นเสียงแบบแจ้งเตือนเวลาแบบแชทมาอย่างเงี้ยเนาะ
อ่ะฮะ
ใช่
แต่ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงไม่ตอบติดซีรีส์
ติดซีรีส์อยู่
อืม
งั้นน่าจะแบบว่าเปิดโหมดแบบห้ามรบกวนอะไรอย่างงี้ก็คือไม่สนใจ
กำลังดูซีรีส์เออ ไม่สนใจเลย
เออดูซีรีส์เพลินแต่ว่าแต่ว่าหนู
กำลังอินกำลังอิน
love น้องเลิฟลูกหนูดูเพลินไปนะลูก หนูนอนบนโซฟาแล้วหนูตัวไหลลงมาข้างล่างนี้มันก็ไม่ได้นะ เพลินไปเพลินไป
ทั้งห้าคนนี้ก็เหมือนแบบว่าเหมือนว่าแบบมาแอบมองว่าทำไมไม่ตอบเลยนะทำอะไรอยู่
ฟินฟิน ใช่ว่า คุยกับใครหรือเปล่า
เออ
ก็เลยแบบนั้นแอบเข้ามาในห้องแบบมาเป็นช่างซ่อม
เออ
อ่า
ไฟช่างประปาเอออะไรอย่างงี้
มีมีน้องออฟโรดให้เป็น reception ใช่
เป็น
อ่า
ไหม
reception ที่แบบรู้เห็นกันอะไรอย่างงี้
ใช่
อืมให้เราไปสืบซิว่าทำไมเขาถึงไม่ตอบเราเลย
เออ
อืม
นะพอเขาไปรู้ก็แล้วอ๋อโอเคดูซีรีส์
ดูซีรีส์อยู่เออ
ขนาดแบบไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยแบบว่าพยายามแอบมองนะเออไม่สนใจ
ไม่สนใจ
ใช่
แต่เห็นน้องเขาใส่นี่เลยนี่ใส่แบบหูฟังใช่ไหม
ใส่หูฟัง
ฟังอืม
ก็เลยคงไม่ได้ยินเสียงอะไรอย่างงี้เออ
เออ ก็คิดว่าคุยกับคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เออแต่จริงๆดูซีรีส์อยู่
อือหือ
เออ
เออ
โอ้เรื่องเพลงนี้น่ารักเนาะ
เพลงน่ารัก
น่ารักมาก
เพลงน่ารักมาก
แล้วก็จำง่ายท่อนฮุกจำง่ายเต้นตามได้ง่ายอะไรเงี้ยอืม
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ตอบแล้วรู้สึกก็จะมีแบบท่อนเอื้อนเยอะด้วยนะไอ้นั่นไม่ตอบเลยนะ แบบเนี้
อืม
อืม
ยดีอ่ะมันทำให้เราแบบพอฟังแล้วรู้สึกแบบเออติดหู
ใช่เพราะว่ายิ่งยิ่งใช้คำซ้ำๆ
ใช่
ใช่เนาะ
คำที่แบบว่ามันร้องหลายๆรอบจะทำให้เพลงนี้ติด
อืม
ติดหู
หูอะไรเงี้ยเออ
ฉันว่า mass
เออแมทแน่
แมนแมน
แล้วฉันว่าน่าจะมีคนเราไปเต้นเยอะ
แน่นอนโอ้ยถ้าง่ายๆอย่างเงี้ยแน่นอน
ส่วนตัวมองว่าน่าจะแบบ mass มากจริงแล้วแบบเพลงมันเข้ากับบุคลิกแบบน้องๆทั้งห้าคนไง
อ่า
ใช่แบบมีความน่ารักความ
ความแบบขี้เล่นน่ะ
น่ารัก
สดใสความขี้เล่นเออ
เออความขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ละคนก็แบบน่ารักหูไดมอนด์หู
สีผม
สีผม
หลด
นะเลิศแล้วน้องน้องอีกสี่คนก็แบบหล่อมากไม่ว่าจะเป็น
หล่อมากทุกคนเลย
เจลเลอร์เอยเป็นต่อตาอู
ตาโอ
ขับ
ออฟ
ออฟ
รถ
โรด
โรดออฟโรดตอนเป็น reception คือน่ารัก
น่ารักว่ะ
น่ารักมากจริงๆนะก็แล้ว MV ก็น่ารักเนาะ
ใช่
เอ็ ม วีแบบมีความเอาง่ายๆคือแบบ
อืม
scene ก็ง่ายๆแหละก็คือโรงแรม
อ่าซีนง่ายๆแล้วก็แบบว่าเออแล้วก็
ที่พักอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
แบบว่าเป็นการสอดส่องอะไรอย่างนี้เออก็มีการแบบว่าเล่นมุกกันอะไรเงี้ย
เออ เออส่งรับกันเนาะ
อืมแล้ว
ได้
ดีดี
แบบตลกตลกอะไรอย่างนี้เออ
ตลกน่ารักดีมีได้ดูแล้วมีความสุขบอกเลยดูแล้วมีความสุขเพลงก็แบบดี
อืม ชอบที่แบบว่าอยู่ตรงม่านแล้วแบบเรียงกันห้าคนแล้วก็แบบไม่รักกันแล้ว
เออ
ก็
เอ
หรอน่ารักน่ารัก
หรอ
อ
คือมูดเพลงกับ
มาก
เอ็ม วี มันไปด้วยกันเนาะ
ไปด้วยกันไปด้วย
ใช่
ง่ายเออ
กันมันพอพอเราทั้งดูทั้งฟังมันก็เลยเพลินไง
เออ
อืม
อืม
ดูแล้วก็แบบเออน่ารักว่ะเพลงก็ดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยดีหมดเลยอะชอบชอบเพลงจริงๆก็อย่าลืมนะใครชอบเพลงนี้ไม่ตอบเลยนะก็อย่าลืมไปปั่นวิวให้หนุ่มๆวง
ครับ
LAZ one ด้วยนะครับผมโอเคแต่นี้ก็จบแล้วใน session กับตัว Official MV เพลงไม่ตอบเลยนะจากหนุ่มๆวง LAZ one นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝาก แท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันอีกทีหนึ่งกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ